อันแรกหนีไม่พ้นความเจ็บป่วย
อา ๆ
ซึ่งแน่นอนนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ความเจ็บป่วยคนที่บอกว่าแข็งแรงอย่าไปคิดว่าตัวเองเก่งนะครับ โชคช่วย นะครับต้องขอบคุณพระเจ้า
ครับ <laughs>
แต่ว่าตัวที่เป็นห่วงมากที่สุดคุณรู้ไหมคืออะไร
อา คืออะไรอาจารย์
ความเหงา
ความเหงาเหรอ?
ความเครียด
อืม ๆ
depress
อืม
คนที่อายุมากเนี่ยนะครับ พอเลยหกสิบไปเนี่ยจะเกิดอาการเนี่ย depress ได้ง่ายเลย
อืม
อธิบายได้ง่ายข้อแรกเลย คุณเกษียณ เพราะฉะนั้นพอคุณเกษียณรายได้หายไปทำงาน
ได้เจอเพื่อนไหม?
ก็ปิดลืมแต่พออยู่คนเดียว
เออ
อยู่ที่บ้าน
มัน
พี่น้องญาติเขาไปทำงาน
อืม
คุณอยู่คนเดียว
มันเหงา
เหงาชิบเป๋งเลย
แล้วเราทำยังไงอะอาจารย์
นะครับอันนี้อันที่สองนะครับ
อา ๆ
เอ่ออันที่สามนะครับที่สำคัญมากก็คือว่าคุณจะรู้สึกว่าเวลามันยาวมากเว้ย
เออ
เข้าใจไหมพอคุณอยู่คนเดียวเนี่ยมันนับเป็นวินาทีเลย
<chuckles>
ใช่ไหมฮะ
นาฬิกานี่
ติ๊กติ๊กติ๊กเพราะฉะนั้นส่วนนี้สร้างความเหงาและยิ่งถ้าคุณเหงา
เลยนะ <chuckles>
แล้วเกิดไม่มีตังค์
โอ้โฮ
โอ้โห double jeopardy
อ อื้อฮือ
อันตรายสองอย่างเลย
เบิ้ล
เครียดเลยครับ
ครับ
และถ้าบางคนมันเคยยิ่งใหญ่
อืม
พออายุหกสิบกว่าโอ้โหยิ่งใหญ่โอ้โหมันขึ้นมากพอถึงตอนนั้น
มีหัวโขน อา
หายไปเลย
อา
นะครับคนที่เคยยกมือไหว้คุณคนที่ไม่รู้ความรู้จักเอ๊ะนี่เป็นใคร
เขาอาจจะลืมคุณไปแล้ว
ใช่
ในวันนี้
อันนี้คืออันที่สาม
<chuckles>
ใช่ไหมฮะเออคุณจะต้องมีการวางแผน มีงานที่เราทำต้องเป็นงานที่เรารักด้วย
อือฮึ
เพราะถ้าเราไม่มีงานที่เรารักเกษียณไปทำงานแล้วคุณก็เครียดอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีจุดแรกก็คือในการที่เราจะป้องกันภัยเขาเรียก in search of meaning ครับ มันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่อาจารย์อ่านตั้งแต่อายุสิบสี่ตอนนี้เป็นหนังสือที่เป็นสิบเล่มที่คุณต้องอ่าน
ครับ
Man Search for Meaning ของ
Man's Search for Meaning
for Meaning ของวิกเตอร์แฟรงค์
อืม
คนคนนี้นะครับถูกเป็นพวกยิว กำลังเรียกว่าถูกทางฮิตเลอร์จะเล่นงานจะตายไม่ตายหลายแต่ละวันแต่เขาภายใต้
อืม
พยันตรายวันตาย
แรงกดดันมหาศาล อืม
เขายังมีความสุขในบางโอกาสนะครับลองว่าเฮ้ยเราชอบอะไร
อือฮึ
นะครับหาอาชีพที่ตรงกับเราและเราไม่ได้งี่เง่าบางเรื่องเราไม่เก่งในวันนี้แต่เรียนรู้ได้เพราะมีหลายเรื่องที่เรียนรู้ได้
อือ ๆ ๆๆ
เพราะฉะนั้นออกมาเป็นแบบนี้ค้นตัวเองให้เจอว่าเรานะมีความสามารถเรื่องอะไรนะครับบางเรื่องเรามีความสามารถแต่ว่ายังไม่ได้เรียนรู้เรียนได้
อืม
แล้วก็เอาความสามารถเนี่ยนะครับมาดูว่าตัวไหนนะครับ
อือฮึ
นะครับที่เราคิดว่าชอบมากอันดับหนึ่งอันดับสองสามกับไปอันหนึ่งมองไปไกลๆไอ้ที่เรามีความสามารถเนี่ยอนาคต มันมีอนาคตไหม
เออ <chuckles>
เช่นเกิดอาจารย์มีความสามารถเป็นหมอตำแยอย่างเงี้ยคุณ
โอเค <laughs>
มองมาอนาคต มันไม่มีอาชีพนึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นก็คือหนึ่งค้นตัวเองให้เจอ
อืม อือฮึ
สองหลังจากเจอแล้วนะครับทำยังไงต่อวางแผนชีวิต
ลงมือทำ อือฮึ
เอ้ยอาชีพนี้ตลอดไปดีไหม
อือๆ
พอของมันดีปั๊บวางแผนข้ามมิติหลังเกษียณไม่มีคำว่าเกษียณเพราะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ทำได้ตลอด
เออไม่มีนะ ทำงานตลอดนะ เออ
กับอันที่สามการที่จะทำได้การแข่งขันมาเยอะมากทางพุทธศาสนาสอนผมว่านะครับ ดินฟ้าอากาศเนี่ยเราป้องกันไม่ได้ แต่ความเป็นหินเราอยู่ได้ เพราะมันหมายความว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยเราคุมไม่ได้ โลกจะดูถูกเราเห็นเจอไอ้นี่มันงี่เง่าไอ้นี่มันโอ้ยมันโง่มากอะไรต่างๆ ถ้าเราไปฟังอันนี้เครียดมาก
อืม
เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เราอย่าไปสนใจเลย
อืม
สนใจอยู่อย่างเดียวทำตัวเองให้มีความสุข ทำตัวเองให้มีความหมายทุกวัน คุณจะต้องอยู่ภายใต้อุปสรรคที่จะมีคนเล่นงานคุณเยอะมากเลย เขาจะไม่เกลียดหน้าไหมพูดมากชิบผมเลยมันฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยไอ้นู่นไอ้นี่โอ้ยมันเหมือนงุ้นอย่างอย่างนี้อะไรก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าเราไปสนใจพวกนี้นะเกมเอ้ยชีวิตเรานะตกอยู่ภายใต้เขาทั้งหมด
อืมอืม เออ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการคือไม่ฟังไปเลย
อืม
จับเลยว่าเกมเราอาชีพนี้ทำให้อาชีพเราเนี่ยนะครับมีนะฮะมีอะไรครับดีขึ้นทุกวัน ภายใต้โลกการเปลี่ยนแปลงนะครับเราดีขึ้นทุกวันเพราะโลกการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรู้ไม่มีจุดจบต้องมองอนาคตด้วยอย่าไปเลือกอาชีพที่ตัวเองชอบแล้วไม่มีอนาคต
อืมอืมอืม
นะครับ นะครับยกเว้นคุณจะชอบความตกต่ำเป็นอาจินอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่สิ่งที่ชอบถ้าไม่เก่งก็ไม่เป็นไรฝึกได้เพราะอาจารย์บอกว่ามนุษย์ทุกคนฉลาดอ่า
exactly คืนคำว่าเก่งนะครับมันคนที่มันเก่งมากๆคนที่มันคิดว่ามันฉลาด พวกนี้จะจบลงแย่
เออ
เพราะว่าคนที่คิดว่าตัวเองฉลาดตัวครั้งหนึ่งได้คะแนนโอ้โหนะ
มันน้ำเต็มแก้วนะเออ
หลายคนนะที่อาจารย์บอกนะนะครับได้อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง fail เยอะมากเลย เพราะว่าการได้อันดับหนึ่งไม่ได้ว่าคุณฉลาด แต่เรื่องความฉลาดมันวัดด้วยจากการวิเคราะห์การต่างๆ กับอันที่สองมันขึ้นอยู่กับ moment เผอิญ moment นั้นน่ะคนคนนี้ฉลาดกว่าคุณ แต่ไม่มีเวลาเรียนหรือว่าไม่ได้เรียนกับ
อืม อืม
moment นั้นคุณมาก เพราะฉะนั้นพอออกมาพอจบปั๊บเนี่ยนะครับ คุณจะต้องมาทำงานด้วยกันไอ้คนฉลาดจะได้มากกว่าคุณ แต่ไอ้คนที่มันอันดับหนึ่งเนี่ยจะสร้างประเด็นปัญหาเขาเรียกว่ากับดัก
อืมอืม
over confidence trap
อืมอืมอืม
กับดักแห่งความโอหัง จะ
มั่นใจเกิน
มั่นใจเกินไปจะกลายมาเป็น
เออ
victim of your own success คือเป็นเชลยศึกความสำเร็จตัวเอง เพราะพวกนี้จะมีปัญหาเรื่อง อี คิว เพราะฉะนั้นคนถึงบอกว่า
อืมเข้าคนไม่ได้
ไอ คิว เนี่ยสำคัญน้อยกว่า อี คิว แต่ต้องมี ไอ คิว นะฮะแต่
อืม
อี คิว เนี่ยสำคัญมาก
เออเออ
ตัวที่ อี คิว คือนำไปสู่ passion เลือกเลือกอาชีพ แล้วก็พยายามปรับตัว แล้วก็ต้องมี passion passion มาเกิดจากอะไร เลือกอาชีพที่ตรง แล้วก็พออาชีพตรงปั๊บนะฮะคุณก็จะมีความรู้สึกมัน พอมันปั๊บด้วยความเคารพ คุณเลือกอาชีพที่ตรงแล้วก็ดีลบ นะครับหนึ่งถ้าคุณจะรวยก็ยังรวยอย่างมหาศาล เพราะคุณจะกลายมาเป็นเบอร์หนึ่งของอันนั้น เพราะคุณทำในลักษณะที่คนทั่วไปเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้น
อืม
นะครับ เพราะการที่สองคุณไม่รวย แต่คุณทำในสิ่งที่คุณรักอ่ะมัน happy มากเลยอ่ะ
มันก็รวยเหมือนกันแต่ว่ารวยด
รวย้ใช่เลย
วยจิตใจของเรา
ใช่ไหมครับ
อ่า
คนบางคนบอกอาจารย์ ผมแก่แล้ว มันสายเกินไปแล้ว อาจารย์เคยบอกเกม
อืม
ผม นะครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเองไม่กระทั่งอายุ คุณดูหน้าตาผมไม่ออกว่าอายุเท่าไหร่
อ่า
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอายุที่อยู่ที่ใจ
ครับ
ผมบอกใครต่อใครว่าอายุอาจารย์สามหก คนก็งงอาจารย์พูดเหมือนตลกไม่ตลก ผมซีเรียสเลยพออาจารย์คิดว่าสามหก
อ่า
อาจารย์คิดในใจ ผมยังมีเวลาทำอีกเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ทำในสิ่งที่อย่างเช่นในตอนนี้อาจารย์เรียนคอมพิวเตอร์ เรียนกับหลานผมนะครับเตรียมพร้อมให้เงินมาไม่ได้แก่เกินไป เพราะเราอายุมากแต่อายุสามหกเรียนต่อไปได้ วันนี้อาจารย์ก็เรียนหลายภาษาเรียนเยอรมันจนกระทั่งถึงเปิดติกดูได้นะครับเรียนเรื่องของภาษาแล้วก็เรียนด้านภาษาเรียนไม่ใช่เพื่อเก่ง แต่ว่าขณะเดียวกันเรียนเพื่อที่จะรู้เรื่องภูมิรัฐศาสตร์เรื่องต่างๆเหล่านี้
อืม
ไม่มีคำว่าสายเกินไปครับ
อืม
ไม่เช่นนั้นตอนอายุหกสิบแก่ เครียดมากคุณลองคิดดูสิ นั่งอยู่ที่บ้าน มีกำแพง
อ่า
เดินไปเดินมานะครับ แล้วก็ถึงเวลากินก็ปรากฏว่าเกิดไม่ได้ชอบอะไรเลย กินอะไรก็ไม่รู้ ต่อให้คุณมีเงินนะ เครียดไหมครับ
อืมอืม
แต่ถ้าทำแบบอาจารย์ เห็นได้ยังครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงินทำสิ่งที่เรารักชอบต้นไม้ใช่ไหม
ปลูกเลย
ปลูกเลย
อืมอืม
ชอบแล้วมันเห็น เค พี ไอ อ่ะ
อืมอืมอืม
ดัชนีตัววัด แล้วบอกเลยให้หรือใครต่อใครที่ต้องการ ปลูกไปปลูกมาคุณอาจจะคนมาจ้างคุณ
ขาย <laughs> โอเค
เข้าใจยังครับ